ในช่วงต้นปี 2025 ท้องฟ้าเหนือน่านฟ้าไทยได้กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการข่าวความมั่นคงและการทหารหลังมีการพบเห็นเครื่องบินรบลึกลับที่ไม่ปรากฏในบัญชีรายชื่อของกองทัพอากาศไทยมาก่อนภาพที่ถูกเผยแพร่สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้พบเห็นและกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางภาพถ่ายเครื่องบินรบดังกล่าวปรากฏครั้งแรกโดยนักบินสมัครเล่นในจังหวัดเลยซึ่งใช้กล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงจับภาพได้ขณะบินผ่านน่านฟ้าบริเวณเขตทหารเครื่องบินมีรูปร่างทันสมัยสอดคล้องกับลักษณะของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 หรืออาจเกือบเทียบเท่ายุคที่ 6 แต่ไม่มีสัญลักษณ์หรือรหัสที่สามารถบ่งบอกต้นทางของมันได้ผู้เห็นเหตุการณ์หลายรายกล่าวตรงกันว่าเสียงของเครื่องบินลำนี้เบาเกินกว่าที่เคยได้ยินจากเครื่องบินรบทั่วไปราวกับมีระบบลดเสียงขั้นสูงหรืออาจเป็นเทคโนโลยีล่องหนแบบเดียวกับที่ใช้ใน F-35 หรือ J-20 ซึ่งตอกย้ำว่ามันไม่น่าจะเป็นเครื่องบินธรรมดาเมื่อมีการสอบถามไปยังกองทัพอากาศไทยโฆษกของกองทัพให้คำตอบเพียงสั้นๆว่าเป็นภารกิจฝึกบินตามวงรอบโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆท่าทีกระปิดนี้ยิ่งกระตุ้นให้เกิดการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญและสื่อ มวลชนทั้งในและต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากสิงคโปร์และเกาหลีใต้ต่างแสดงความเห็นว่ารูปร่างและการเคลื่อนไหวของเครื่องบินน่าจะมีต้นแบบมาจากโครงการ KF-21 บรเมของเกาหลีใต้ซึ่งอยู่ระหว่างการพัฒนาและยังไม่ส่งออกแม้ว่าไทยจะไม่เคยประกาศความร่วมมือกับโครงการนี้อย่างเป็นทางการมีกระแสข่าวว่าไทยอาจกำลังทดลองเครื่องบินรบต้นแบบร่วมกับพันธมิตรบางประเทศเช่นเกาหลีใต้หรือจีนโดยใช้พื้นที่น่านฟ้าไทยเพื่อทดสอบระบบขับเคลื่อนหรือการพรางตัวในสภาพแวดล้อมจริงซึ่งเหมาะสมทั้งทางภูมิศาสตร์และความพร้อมของฐานทัพในภูมิภาคท่ามกลางกระแสข่าวลืออินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้มีการประชุมลับระหว่างหน่วยข่าวกรองเพื่อหารือเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเครื่องบินลึกลับในภูมิภาคและบางประเทศเริ่มเพิ่มกำลังตรวจสอบเรดาร์ในพื้นที่ใกล้ชิดไทยหลายฝ่ายเริ่มเชื่อว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคของการพัฒนาอากาศยานล่องหนอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นก้าวกระโดดที่พลิกโฉมภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยที่เคยถูกมองว่าเน้นการซื้อมากกว่าพัฒนาเองในอดีตคำถามสำคัญคือโครงการเช่นนี้ได้รับงบประมาณจากที่ใดเนื่องจากการพัฒนาอากาศยานสมัยใหม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นบลับหรือมีความร่วมมือภาคพิเศษที่ไม่ได้ผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาในประเทศเองมีเสียงเรียกร้องจากภาควิชาการและภาคประชาชนให้มีความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณด้านกลาโหม โดยเฉพาะเมื่อปรากฏโครงการลับซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาคการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายังบ่งชี้ว่าอาจมีการวางแผนระยะยาวโดยการปรับปรุงฐานทัพในภาคอีสานหลายแห่งให้รองรับเครื่องบินรุ่นใหม่และการปฏิบัติการที่ต้องการความลับสูงภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทเอกชนในยุโรปยังเปิดเผยถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายโรงเก็บเครื่องบินล่องหนในจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลและมีการคุ้มกันแน่นหนาไม่อนุญาตให้พลเรือนเข้าใกล้เทคโนโลยีที่อาจอยู่เบื้องหลังเครื่องบินลำนี้รวมถึงระบบ ขับเคลื่อน Vector Thrust วัสดุดูดซับเสียง และเรดาร์เชิงรุกแบบ EC ที่ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับได้เกือบสมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่เคยปรากฏในฝูงบินของไทยมาก่อนการพัฒนาเช่นนี้ถือว่ามีนัยสำคัญต่อภูมิรัฐศาสตร์ เพราะหากไทยสามารถดำเนินภารกิจทางอากาศด้วยเครื่องบินล่องหนได้จริงจะสร้างอำนาจต่อรองใหม่ในอาเซียน และเปลี่ยนภาพของไทยจากผู้รับเทคโนโลยีเป็นผู้ครอบครองและทดลองเทคโนโลยีระดับสูงสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรของไทยมายาวนานอาจมีบทบาทในเบื้องหลังโครงการนี้ทั้งในแง่การถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือการอนุญาตให้ เข้าถึงระบบซอฟต์แวร์บางส่วนแต่ยังไม่มีแถลงการใดจากฝ่ายอเมริกันในขณะนี้จีนเองยังคงเฝ้าสังเกตสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากหากไทยพัฒนาเครื่องบินล่องหนเองได้จริงหรือมีส่วนร่วมในโครงการระดับโลกอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่จีนต้องพิจารณาใหม่ในขณะที่อาเซียนยังไม่แสดงท่าทีร่วมกันอย่างเป็นทางการความเคลื่อนไหวของไทยในด้านนี้ก็ได้จุดประกายให้ประเทศอื่นเริ่มพิจารณาปรับยุทธศาสตร์ด้านอากาศยานและเรดาร์ในประเทศตนเองแล้วแม้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดว่าเครื่องบินลำลึกลับนั้นเป็นของไทยจริงหรือเป็นของพันธมิตรแต่ความสนใจและความกังวลก็เริ่มแทรกซึมเข้าสู่เวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคในทุกมิติในสายตาชาวไทยหลายคนกลับมองว่าการมีเทคโนโลยีเช่นนี้คือความก้าวหน้าที่ควรภาคภูมิใจหากสามารถนำมาปกป้องประเทศและยกระดับความสามารถในการต่อรองในเวทีโลกอย่างไรก็ตามประชาชนจำนวนไม่น้อยก็ยังต้องการความชัดเจนว่าโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นภายใต้กรอบของกฎหมายและการตรวจสอบจากภาคประชาสังคมหรือไม่ท้ายที่สุด ความจริงเกี่ยวกับบินรบลับของไทยอาจยังถูกเก็บงำไว้ภายใต้ม่านแห่งความลับของยุทธศาสตร์ระดับชาติแต่หากเป็นความจริง ก็อาจเป็นการเปิดศักราชใหม่ให้กับการทหารไทยและเปลี่ยนดุลอำนาจของอาเซียนไปตลอดกาล